สวัสดีครับจากร้าน OBD Shop นะครับวันนี้เราจะมารีวิวนะครับสมาร์ทเกตอีกรุ่นหนึ่งนะครับชื่อว่า l u f ี XF นะครับ OBD Smart Gate ตัวนี้นะครับสามารถที่จะนำไปใช้งานได้กับรถยนต์หลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะครับทั้งเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์เบนซินนะครับรถติดแก๊สท,ที่ไม่ผ่านระบบ OBD ก็สามารถใช้งานได้นะครับ หน้าจอตัวนี้จะสวยงามมากนะครับสามารถเปลี่ยนหน้าจอได้หลายรูปแบบนะครับนี่หน้าจอที่สองนะครับหน้าจอที่สามเป็นค่ารวมให้นะครับหน้าจอที่สี่นะครับมีความเสถียรและสวยงามมากนะครับจะไม่ดีเลยนะครับสมูทมากนะครับนะครับแอปสีเขียวนั่นก็คือตัววัดรอบเครื่องยนต์นะครับนี่นะครับจะสวยงามมากนะครับ ไม่ดีเลยเลยนะครับรสังเกตนะครับนี่จะเป็นเข็มน,นะครับมีชิปไลท์ด้านล่างนะครับเป็นไฟให้ด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับยังที่จะสามารถที่จะเข้าเมนูนะครับทำ ตั้งค่าอะไรได้หลายๆอย่างนะครับเนี่ยนะครับสามารถตั้งค่าต่างๆได้นะครับสามารถเซตอัพค่าความเร็วเซตอัพค่ามอน,น้ํานะครับทาค่าอ่าได้ได้หลายๆอย่างเลยนะครับลูกเล่นเยอะมากครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะครับสามารถตั้งรับอ่เตือนรอบความเร็วนะครับ ตั้งเตือนความเร็วตั้งเตือนแบตเตอรี่นะครับตั้งเตือนอุณหภูมิน,น้ํานะครับตั้งเตือนออยเทมอุณหภูมิมันเครื่องได้นะครับ <S <S มาดูต่อนะครับทำอะไรได้อีก <S 1> <S 1> อสามารถที่จะทําอะไรได้เยอะเลยนะครับตัวนี้สามารถที่จะตั้งสีนะครับตัวหนังสือตัวเลขตัวแถบบาร์ของอตัวสมาร์ทเกตได้นะครับคุณจะเลือกสีอะไรนะครับ สามารถทำได้เยอะเลยครับสามารถที่จะสแกนโค้ดนะครับสแกนโค้ดแบบออโต้ก็ได้นะครับเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะสแกนออโต้ได้นะครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็นออนนะครับก็จะเป็นการสแกนออโต้เคลียออโต้แบบเคลียโค้ดแบบออโต้นั่นเองนะครับถ้าเราไม่ใช้นะครับก็ปิดออฟไปนะครับ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้นะครับมีค่าลูกเล่นอะไรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวมดูต่อไปนะครับนี่นะครับสามารถเลือกค่าต่างๆมาโชว์ได้นะครับตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนค่าดูนะครับวิธีการเข้าคือกดเมนูนะครับ เลื่อนมาที่เดี๋ยนะครับสักครู่นะครับเลื่อนมาที่ display setup นะครับเลื่อนไปที่ item setup ครับนะครับจะมีแถบขึ้นมานะครับเราก็สามารถสามามรถเลือกพื้นที่ได้นะครับว่าเราจะเปลี่ยนค่าอะไรขึ้นมานะครับเนี่ครับ ยกตัวอย่างนะครับผมจะเอาค่านี้นะครับทริปเนี่ยแล้วก็กดนะครับเนี่ยครับสามารถเลือกได้นะครับเอาค่าอะไรขึ้นมาอ่าเนี่ยครับมีค่าขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับสามารถเริ่มมาวางได้ทุกตำแหน่งนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างสับตัวหนึ่งอ่ามีค่าอุณหภูมิ ท่อไอเสียด้วยนะครับมีท่าเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับมี e t r สำหรับรถที่เป็นเครื่องดีเซลนะครับมีค่า engine l o a เครื่องยนต์นะครับมีค่าโ4นะครับมีการ e v อร์ a t e ของค่าน้ำมันนะครับ เยอะเลยนะครับคือค่าพวกนี้มันจะอยู่ที่แต่ละรุ่นของรถนะครับัอตัวอย่างผมเจ้านาฬิกาเนี่ยนะครับตัวอย่างนะครับแล้วก็เลือกกดตรงนี้นะครับถ้ากดออกเนี่ยครับนาฬิกาก็จะมีมาเลยนะครับต่อไปนะครับสมมุติเราจะเปลี่ยนนะครับอ่าเปลี่ยนตรงตรงนี้นะครับสามารถเปลี่ยนโลโก้ได้นะครับ นะครับเลือกโลโก้รถเราได้เลยนะครับจะเอารถอะไร B M เนะครับโฟกนะครับออดี้นะครับเนี่ยครับเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยมาสเต็งพอลลี่นะครับแ a นโ v เวอร์เปโยเอ็มจีนะครับโตโยต้าฮอนด้านะครับนิสสันซูบารุมาสด้ามิซูนะครับมีหมดเลยนะครับเมดเราจะเอาค่าเมงเอาอันนี้นะครับ เนี่ยครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับเดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งน่าสนใจครับตัวนี้ก็คือค่าตัวนี้นะครับเนี่ยครับสามารถเปลี่ยนได้ตรงแถบพื้นที่เนี่ยตัว í, นี้นะครับสามารถเปลี่ยนได้ตอนนี้จะสังเกตว่ามันเป็นวัดรอบที่เก้าพันรอบนะครับเนี่ยนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เนี่ยนะครับเปลี่ยนเป็นเห็นไหมครับเป็นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันรอบนะครับนะครับหรือจะเอาเป็นหกพันรอบนะครับเก้าพันรอบนะครับสามารถทําได้นะครับนี่นะครับสาหรับคนที่ต้องการรอบสูงสามารถทําได้เลยนะครับว่าจะเลือกค่าไหนนะครับนี่ะครับสวยงามมากนะครับตัวนี้หน้าจอเปลี่ยนได้นะครับสมุดมากครับค่ารวมก็มี นะครับสามารถเลือกค่าที่ต้องการมาใส่ได้ทุกช่องเลยนะครับทุกช่องนี้เลยนะครับเอาค่าไหนมาใส่ได้หมดนะครับนอกจากนั้นยังสแกนโค้ดลบโค้ดได้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ มีเยอะแยะนะครับตั้งนาฬิกาได้อะไรได้นะครับครับวิธีการสแกนโค้ดก็จะมาที่ตัวนี้นะครับ ptcs d a t a นะครับกดเข้าไปนะครับอ่เราจะลีดนะครับก็คือเลื่อนมาที่อ่านโค้ดตัวนี้นะครับกดนะครับรถจะไม่มีโค้ดนะครับรถคันนี้ถ้ามีโค้ดจะโชว์นะครับ เคลียนะครับก็สามารถเคลียได้เลยนะครับเนี่ยครับไม่มีโค้ดนะครับแค่นี้เองครับใช้งานง่ายมากครับท่านใดสนใจนะครับสอบถามมาได้เพิ่มเติมนะครับสามารถติดตั้งได้กับรถทั้งเบนซินและดีเซลนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข0899695708นะครับหรือคีย์ไปที่ a c e b o o k นะครับชื่อ OBD Shop นะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับ ินค้าตัวนี้รับรองนำไปติดตั้งกับรถแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ